ผมเอามาในร่มก่อนก็ได้เอามา ประกอบไม่ร่ม โอเค เอาวางในโฮมนี่ครับเอาวาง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  โอเคโอเค ครับ แป๊บนึง ไกลไกล
ถ่ายใช่ไหม
ตัวล็อกไก่มัน น็อตล็อกไก่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยายหนึ่งเอาใจเด้อ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ยายทำตามลูกเลยยาย
วริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะโตตินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปาจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนระโสยะธามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสุมาเตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุตตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏเตยโนสุขังพระรัง
ที่นอนลมวินแชร์ ที่นอนลมวินแชร์แล้วก็ถุงยังชีพ แพมเพิร์ส ครับเอาวินแชร์กับแมนอ่าวินแชร์กับแมน เอาวินแชร์แล้วก็ที่นอนลมด้วยหนึ่งชุด เตียงไม่ต้องครับเตียงไม่ต้อง อันนี้ไม่ได้เอาเตียง ให้นอน จัดที่นอนเอาจัดที่นอนที่นอนลมก่อน
เวลาจะใช้งานเนาะ
อืม
อะไรเต็ม
ได้ steep อิสระ
เต็ม
steep โอ้ โอเค โอเค เออจัดจัดที่นอน อ่า
เอ๊ะเอาโทรศัพท์ตัวมาถ่ายหน่อยสิ
เออ ระวังเอาเอาเครื่องว่างล่างก็ได้ เออโอเค อืม นั่นแหละที่นอนลมบอกได้ค่อยบอกว่าบ่ต้องอันนั้นบ่ต้องถอดปลั๊ก
ลูกพี่
อ่ามามาโอเค อีกอีกอีก ใส่นิดนึงใส่นิดนึง ตรงไปตรงไปตรงไปอีก ขึ้นล้อขึ้นล้อ ตรงไปตรงไป พอพอพอโอเค <coughs> ได้ใช่ไหมใช่ไหมถ่ายวิดีโอให้สตีฟก่อนโอเค เออนี่แหละ
คือถ้าไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าจะลงมาบอกไงอันนี้มาจอดรถปุ๊บคือเปลี่ยนแล้วอ่ะเอารถเลี้ยวเข้ามาเอาเนี่ย
แยก เข้าจะแยก เปิดไฟ เปิดไฟ เดี๋ยวพอเวลาหนึ่งจะคอยหมุนเอาให้โยมหมุนเอาเองเนาะ โยมหมุนเอาเองเด้อ
ค่ะ
เอาผ้าปูที่นอนมาหน่อย
ผ้าปู
อ่าผ้าปูที่นอน
ผ้าปู
ผ้าปูจ้ะ
อ้าวสวัสดีครับ โอ้ยังจำได้
โอ้ ร่วม ร่วมมันเผาไปอยู่ดีเลย
เออมันก็ประมาณเลทเลท เออตั้งค่ะ โอเค ให้ยายนั่งก่อนก็ได้เออ ให้จับเลยอ่าเอาหนึ่ง สองเออดึงไปอีกอ่า ดึงถอยหลังไปอีกนิดหนึ่งสองอืบเออโอเค
ยายนอนเลยค่ะ
อ่าสาสาธุ
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานสีเรนะสุขติงยันติยายสาธุ สีเร สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเยสาธุเอาขวดน้ำ เออยาย
เอาเอาขัน
จับมือใหญ่
เอาให้ยาย
ใส่ตังตรงไหนโอ้
เดี๋ยวค่อยใส่
เดี๋ยวค่อยใส่ยายกวดน้ำก่อนเนาะ ยายกวดเองก็ได้โอ้ ขันเพิ่นน่าฮักอยู่เนาะ ขันกะงามจนน่าฮักจังว่าอ้าว กวดน้ำระพรยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะโตตินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปริตุสังฆปา จันโทปนระโสยะธามณิโชติระโสยะทัสสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโร วินัสตุมาเทวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันเตยมโนสุขังพลังสาธุ อานัมก่อนนี้จะ เออ คุณนายมารอนาน
มาเมื่อกี้
เออแสดงว่าทันคน
ชนะ
ชนะ
ใช่ครับ ไม่ต้องซื้อ
มายกป้อมมายกป้อมมา